สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้เอานกมาออกแดดหน่อยครับไม่รู้จะไปไหนครับลมพัดเนี่ยครับดู ครับดูครับโอ้โหต่อไม่ได้ไปอาทิตย์แล้วครับนี่ลมหนาวมาครับนี่ครับนี่ ครับ ออกแดดตอนเช้าหน่อยครับนี่ครับตัวนี้ นกต่อครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับตัวนี้ลูกยี่สิบห้าครับเนี่ย ตัวนี้คารมครับ เรียกไปครูไปครับเนี่ย เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ครับ แดดมันส่องไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ ครับ ดูต่อไปครับ นี่เป็นนกด่างครับตัวนี้ ด่างเสื้อกั๊กครับ นี่ครับสวยครับ นี่ครับสองกุกครับตัวนี้นี่ สวยครับตัวนี้เลี้ยงสวยงามได้ครับตัวนี้นี่ด่าง แล้วก็นกต่อครับลูกปลาหนึ่งกุกครับนะครับ กำลังจะเลี่ยมครับ ว่าจะออกไป test อยู่ครับ ลมหนาวมาไม่ได้ไป test เลยครับ ครับ แล้วก็นกต่อลูกป่าครับตัวนี้หนึ่งกุก ครับเรียกไปครูไปตัวนี้มีขัดมีหนุนครับนี่ครับนี่ เอฟ ซี อยากได้โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลยครับครับนี่ แล้วก็อีกตัวครับนี่ ขาวครับ ขาวสามกุกครับตัวนี้ครับ นี่ เอฟ ซี อยากได้ขาวหรือด่างหรือนกต่อหรือนกหัดต่อก็มีครับนี่แล้วก็มีกรงพาไปต่อครับนี่ครับ เอฟ ซี ชอบอะไรก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีได้เลยครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ